สวัสดีครับ นี้เรามาอยู่ที่สวนกล้วยของเราครับ นี้เราจะมาตัด กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ หรือว่าหอมเขียวเนาะ เราชอบเรียกกันนะครับ เออนะครับ นี่ครับ ดูเครือครับ นี่ยังไม่แก่นะครับ อายุประมาณสัก สองสัปดาห์นะครับ มาถึงแล้วนะครับ เครือนี้ที่เราจะตัดกันนะครับ จะตัดกับ อีสานนะครับ เครือนี้เราจะตัดกับอีสานเราไม่ได้ไปขายนะครับ เอาไปฝากคนที่บ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสักพักเดี๋ยวจะพาเดินชมสวนนะครับ แล้วก็เราจะตัดกล้วยไข่กล้วยไข่ เครือหนึ่งนะครับ คิดว่าเครือหนึ่งแหละนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ จะเดินชมสวนก่อนนะครับ นี่ก็กล้วยไข่ของเรานะครับ เรายังไม่ได้แต่งหน่อออกนะครับ แต่แต่งเลย จะได้ไม่แย่งอาหารต้นแม่นะครับ ถ้ากล้วยยังไม่ตกเครือนะครับ เราต้องเฉือนหน่อออกทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราตกเครือแล้วเราก็จะต้อง เหลือไว้สักหน่อหรือสองหน่อนะครับ เพื่อให้เขาออกลูกในรุ่นถัดไปนะครับ นี่กล้วยไข่นะครับ นี่ต้นอินทผลัมนะครับ เพิ่งปลูกได้หนึ่งปีนะครับ เราซื้อ ซื้อต้นมาที่ราคาตอนนั้นเราไปซื้อที่ดีเราไปเที่ยวที่ลาดลีพอดีนะครับนะ ก็เลยถือโอกาสซื้อมานะครับเพราะค้าขายถูกๆครับว่าเขาจะกลับบ้านแล้วนะครับเขาขายให้ต้นละห้าสิบบาทนะครับ เป็นแบบเพาะเพาะเม็ดนะครับ ก็ค่อนข้างกำลังโตโตไวเหมือนกันนะครับ เราซื้อมาทั้งหมดห้าต้นนะครับพ่อค้าห้าต้นสองร้อยลดราคาให้ด้วยนะครับพ่อค้าใจดีมากนะครับ แล้วก็ ส่วนเราตอนนี้มีมะม่วงนะครับมะม่วงที่ขุดมาจากบ้านนะครับ เพราะว่าที่บ้านน้ำท่วมนะครับ เราก็ขุดมาปลูกต่อ แล้วก็มีขนุนไกลๆนะครับ มะม่วงมีมะม่วงแก้วมะม่วงอกร่องนะครับ เขียวเสวย แล้วก็มีต้นมะกอนะครับมะกอแขกนวลนะครับใช้ไว้กินเนื้อกิน ตำส้มตำนะครับ น้ำรั่วหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่เปิดเลยวัน นี่เป็นกล้วยหินของเรานะครับ เป็นกล้วยที่ เราซื้อไว้นะครับ ต้นหนึ่ง ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดต้นละห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้ตกเครือแล้วนะครับ ก็ประมาณหนึ่งปีพอดีครับ ตกเครือนะครับ นี่ก็เป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นน้ำว้าดำนะครับ ก็ ต้นกำลังสวยนะครับ อีกประมาณไม่เกินสองเดือนแล้วก็จะตกเครือ ตัวนี้น้ำว้ายักษ์มะลิอ่องนะครับ ก็กำลังสวยเลย ปลีใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น นิ้วนางรำหรือเปล่าไม่น่าจะใช่ น่าจะกล้วยไอ อะไรเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังจำไม่ชื่อไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นกล้วยพันธุ์หายากที่เราได้หน่อมานะครับ ก็ตอนนี้น่าจะต้นละร้อยนะครับ เว้นไว้หนึ่งหน่อนะครับเพื่อให้เป็นรุ่นถัดไปนะครับ นี่ก็กล้วยไข่ของเรานะครับ ตัวนี้ก็น่าน้ำว้ามะลิอ่องยักษ์นะครับ ตัวนี้ตัวตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น นิ้วนางรำนะครับนิ้วนางรำ เราค่อนข้างปลูกทีแรกเราเราปลูกแค่สองชนิดนะครับตอนนี้เราปลูกผสมผสานหลายอย่างมากตอนนี้จนเต็มพื้นที่ฝั่งนี้สามไร่แล้วนะครับ กล้วยมีทั้งสวยก็ไม่สวยนะครับ นี่นาคกล้วยนาคนะครับกล้วยนาค นาคยักษ์ที่ออกลูกสีส้มนะครับตัวนี้นะครับ ก็ทีแรกนึกว่าจะตายแล้วนะครับพอได้ปุ๋ยได้อะไรก็แลดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เรา ฉีดฆ่าเชื้อราให้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเชื้อราด้วยนะครับฝนตกชุกๆนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นน้ำว้าดำครับเพราะต้นนี้นะครับน้ำว้าดำ นะครับ ในส่วนของเราก็มีกล้วยหลักๆก็มีกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมเพชรบุรี หอมทองปทุม ครับกล้วยไข่นะครับ แต่งหน่อไปด้วยนะครับ เฉือนไปเลยไม่ต้องเสียดายเสียดายนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเวลามันออกลูกมามันจะไม่โตนะครับ เพราะมันจะแย่งอาหารต้นแม่มันนะครับ พอเขาออกลูกแล้วเราค่อยมาไว้หน่อนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวก็จะแก่แล้วนะครับอีกสักสองสามวันก็ตัดได้นะครับ กล้วยของเราก็ มีออเดอร์เรื่อยๆนะครับเราก็ โพสต์ขายตาม อินเทอร์เน็ตเนาะ ถ้าเยอะพ่อค้าก็จะเดี๋ยวพ่อค้ามาเองนะครับ กล้วยไข่เครือนี้เราจะตัดนะครับ เป็นไข่กำแพงนะครับ ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามัน ออกช่วงหน้าแล้งพอดีนะครับ ไข่กำแพงนะครับ อ๋อไม่ใช่เครือนู้นเครือนี้เครือนี้ดูผิด นะครับเครือนี้เครือนี้อ่าไข่กำแพงนะครับ ไข่กำแพงเพชรนะครับ นี่คือไข่ที่เราขุดมาจากที่บ้านนะครับเพราะ ตอนนั้นเราปลูกไว้ที่บ้านห้าห้าต้นนะครับ แต่ว่าเราดัดเครือไปแล้วพอดีน้ำมันท่วมเราเลยลงไปขุดนะครับ ขุดออกมานะครับเสียดายนะครับไม่อยากให้มัน ตายเปล่าๆน้ำท่วมนะครับ เลยเอามาปลูกไว้ก็เลยได้กินลูกนะครับ เฉือนทิ้งไปเลยนะครับ นี่ก็กล้วยไข่ของเรานะครับตัวนี้ก็เป็น คาเวนดิชนะครับหอมเขียวของเรานะครับ ลูกก็ค่อนข้างสวยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตไปตัดกล้วยก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ หากมีใคร สนใจเรื่องกล้วยนะครับติดต่อได้ที่ เพจ สวนกล้วยครูจตุพลแล้วก็ ช่องครู ใน Facebook นะครับช่อง จตุพลดนทรีนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้เจอคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ก็ ส่วนใหญ่เราจะถ่ายเกี่ยวกับกล้วยนะครับกล้วยข้าวโพดก็เลี้ยงสัตว์บ้างนิดหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ